เจ็ด นี่นะครับ ก็มานะครับยังเข้ามาเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับนี่ เก้าหกก็น่าจะไปบนด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับสวัสดีสมาชิกที่จะ ผู้ที่จะโชคดีนะครับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นแหละครับสำหรับในสูตรนี้ก็มีสมาชิกขอกันเข้ามาหลายท่านนะครับว่าอยากดูสูตรเลขวิ่งล่างนะครับซึ่งผมก็เน้นไปให้แล้วแหละนะครับในชุดโค้งสุดท้ายล่างเนาะน่าจะได้ดูกันแล้วว่าผมให้เลขเด่นตัวไหนนะครับแต่ก็นี่เลยครับมาดูสูตรกันนะครับว่าที่ผมได้มานะครับว่ามันสูตรมันคำนวณมายังไงนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับจะเป็นในสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับซึ่ง ผมนะครับไม่ค่อยนำเลขหน้าเลขท้ายสามตัวมาคำนวณนะครับก็คืองวดนี้แหละนะครับสมาชิกขอเข้ามาเนาะก็เลยลงให้ดูนะครับว่าเผื่อสูตรนี้จะปังนะครับสูตรนี้จะเฮงนั่นแหละครับเนาะโค้งสุดท้ายชุดล่างผมก็นำสูตรนี้นะครับไปจับไปจับคู่กับตัวเลขอื่นๆนะครับอ่ะนะครับก่อนอื่นเราก็มาดูกันเลยนะครับ ผมจะทำคร่าวๆนะครับผมจะทำเอาแค่คร่าวๆนะครับ จะไม่ทำทั้งหมดเนาะอ่ะนะครับลองลองหา งวดนี้ก่อนนะครับเนาะคงไม่ทำทั้งหมดนี้นะครับก็จะทำอาจจะทำ งวด ให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันเนาะอ่ะนะครับหาในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ โดยสูตรนี้เราจะนำเลขท้ายนะครับเลขท้ายสามตัว นะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาก็ต้องเอาเลขท้ายของวันที่สิบเจ็ดเนาะอ่านะครับงวดล่วงหน้าเนาะงวดก่อนนะครับงวดหนึ่งก็จะเป็นเลขท้ายก็จะเป็นแปด เจ็ดแปดนะครับ แล้วก็จะนำเลขสองตัวล่างเนาะมาก็จะเป็นหนึ่งห้าอ่านะครับหาล่างก็ต้องนำเลขล่างมาคำนวณ โดยที่เราจะนำหนึ่ง แล้วก็ห้านะครับ คูณด้วยเลขคงที่สามแล้วก็เจ็ดเนาะ หนึ่งคูณสามได้สาม ห้าเจ็ดเป็นสามสิบห้านะครับ บวก สามกับห้าบวกกันได้แปด แปดเสร็จนะครับเรามาดูเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง โดยมาดูในหลักสิบ เนี่ยก็คือแปดเราจะนำแปดตัวนี้มาบวกกันกับที่ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ใส่เฉพาะหลักหน่วยนะครับนี่ แล้วบวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไป นะครับก็จะเท่ากับเจ็ดเลขคงที่หนึ่งตัวนี้ก็เหมือนกับคูณสามแล้วก็คูณเจ็ดนะครับที่ต้องเข้าไปคูณหรือเข้าไปบวกทุกๆงวดนะครับเพื่อที่จะได้ตัวเด่นสองตัวนี้ เป็นเด่นล่างนะครับปักไม่ปักหลักว่าจะสิบหรือหน่วยนะครับแต่ก็มาล่างนะครับนี่แหละครับ ผลในงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ล่างนะครับก็ออกเก้าเจ็ด นี่เลยครับ ก็มานะครับเก้าเจ็ด อ่านั่นแหละครับ แล้วมาดูในงวดวันที่สิบหกล่ะ หาในวันที่สิบหกนะครับ กุมภาก็ต้องเอาเลขท้าย สามตัวนะครับครั้งที่หนึ่ง ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็จะเป็นสอง แปด สองนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ นำหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย หลักสิบจะคูณด้วยเลขคงที่สามหลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด เก้าคูณ เก้าคูณสามนะครับได้ยี่สิบเจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดเป็นสี่สิบเก้า ก็จะบวกกันนะครับ เก้าบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ได้สิบหกนะครับ นำมาบวกกับตรงนี้นะครับ ที่เรานำสามเลขท้ายนะครับสามตัวครั้งที่หนึ่งมานะครับก็จะเป็นสองเนาะ สองบวกกับหกได้แปด บวกหนึ่งเข้าไปนะครับงวดที่แล้วบวกหนึ่งงวดนี้ก็ต้องบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้เก้า ก็จะได้เด่นนะครับสองตัวแล้วนะครับสำหรับผลในงวดของวันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับเลขที่ออกก็จะเป็น สามเก้าเนาะ อ่านี่แหละครับ งวดที่แล้วมาเจ็ดงวดนี้มาเก้าอ่านี่ครับมาหลักหน่วย เออนะครับสูตรนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะเข้ามาทุกงวดนะครับไม่ใช่ว่าจะเข้ามาทุกงวดครับก็จะมีงวดที่สลับเข้าสลับหลุดกันบ้างนะครับแต่ก็ก็ลองไปคำนวณดูนะครับสมาชิกลองไปคำนวณดูนะครับถ้างวดไหนหลุดงวดถอดไปมันจะเข้านะครับเนาะอ่ะนี่นะครับผมก็จะลองนำทำคร่าวๆดูนะครับก็ลองนำไปคำนวณดูโดยที่ผมจะขอข้ามมาในงวดนี้เลยนะครับเนาะเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะอ่ะนะครับเรา เราจะหานะครับในงวดของวันที่ หนึ่งเนาะ หนึ่งมิถุนายนนะครับหนึ่งมิถุนา ก็ต้องเอาผลวันที่สิบหกเนาะ นะครับสิบหกพฤษภา เลขท้ายครั้งแรกก็จะเป็นสอง เจ็ด หก แล้วก็เลขสองตัวล่างก็จะเป็นหนึ่ง สี่ อ่ะ ทำเหมือนกันนะครับ ก็จะเอาหนึ่ง สี่ คูณด้วยเลขคงที่สามแล้วก็เจ็ดนะครับ หนึ่งคูณสามได้สาม สี่คูณเจ็ด สี่ เจ็ดเป็นยี่สิบแปด แปดบวกกับสามเป็นหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับ เรานำตัวนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยของครั้งแรกนะครับก็จะเป็นสองเนาะ บวกกันเข้าไปก็จะได้สาม ต้องบวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไปเหมือนงวดก่อนๆนะครับ สามบวกหนึ่ง ก็จะเป็นสี่ นี่แหละครับ ได้เด่นสองตัวนี้นะครับสำหรับผลในงวดของวันที่สิบหกเลยนะครับสองตัวเลขสองตัวก็จะเป็น สี่ ห้านะครับ นะนะครับ นี่นะครับอ่านะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ต่อไปหาในงวดของวันที่สิบหกเนาะ สิบหกมิถุนายนนะครับก็ต้องเอาครั้งแรกนะครับเลขท้ายครั้งแรกนะครับ เลขท้ายสามตัวครั้งแรกก็จะเป็นเก้า เจ็ด แปดเนาะแล้วก็เลขสองตัวนะครับ ก็เลขสองตัวมาคูณด้วยเลขคงที่สาม แล้วก็เจ็ดนะครับ สี่ สามเป็นสิบสอง ห้า เจ็ดเป็นสามสิบห้า บวกกันห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับ แล้วก็นำเนี่ยนะครับหลักร้อยมานะครับของเลขท้ายสามตัวครั้งแรกนะครับก็อาจจะติดติดขัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำสูตรแบบนี้เลยนะครับไม่ค่อยได้นำเลขหน้าเลขท้ายมาคำนวณส่วนมากก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับเนี่ย ก็อาจจะกระตุกกระตักกระตักตุกตุกกระตุกกระตักนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเจ็ดบวกกับเก้านะครับก็จะได้หก บวกเลขคงที่หนึ่งเข้าไปก็จะเป็นเจ็ดนี่นะครับ หกกับเจ็ดนะครับเด่นล่างเนาะ ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ดนี่นะครับ ก็มานะครับยังเข้ามาเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับเนี่ย เก้าหกก็น่าจะไปบนด้วยนะครับ บนที่ไหนล่ะแก้บนด้วยอ่านะครับคนละบนนะครับ <laughs> เออเล่นมุกบ้างขำบ้างไปขำบ้างนะครับจะได้ไม่ซีเรียสนะครับเนาะเออนะครับหรือจะซีเรียสกว่าเดิมนะครับผมเล่นมุกนี่ <laughs> ต่อไปหาในวันที่หนึ่งทับเจ็ดเนาะกรกฎาคมก็จะเอาครั้งแรกนะครับเลขท้ายครั้งแรกของงวดวันที่หนึ่ง อ่างวดของวันที่สิบหกสี่อ่านะครับก็จะเป็นสี่ สี่เจ็ดนะครับล่างก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเนาะ จะคูณด้วยเลขคงที่สามแล้วก็เจ็ด หนึ่ง สามได้สาม เจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้านะครับ ใช่ไหมอ่านะครับ ก็จะบวกกันสามบวกกับเก้านะครับก็ได้สอง ตามหลักร้อยของครั้งแรกนะครับก็จะเป็นสี่ บวกกันเข้าไปสี่บวกสองเป็นหก บวกหนึ่งเข้าไปก็จะเป็นเจ็ดเนี่ยนะครับมาล็อกเดิมอีกแล้วนะครับมาล็อกเดิมอีกแล้วนะครับก็สังเกตว่าที่ผมทำให้ดู นี่นะครับ เนี่ย ล่าง อ่ะสองตัวนี้ แคปหน้าจอเนี่ยสังเกตว่าถ้าได้หกกับเจ็ดเนี่ย มักมาเจ็ด เนี่ยงวดที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยหกกับเจ็ดมักมาเจ็ดแถมยังมาในหลักหน่วยเออนะครับอันนี้ก็น่าคิดอยู่นะครับซึ่ง ผมให้ไปในชุดล่างแล้วนะครับให้ไปในชุดล่างมีตัวนี้อยู่นะครับมีตัวนี้อยู่มีสองตัวนี้อยู่ มีตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ มีตัวนี้มากกว่าแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับซึ่ง ซึ่งผมทำเลขดับนะครับ ทำเลขดับ ถ้าชอบตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบหกนะครับก็ นำมาในหลักสิบนะครับนำมาจับในหลักสิบเพราะว่ามันดับหน่วยนะครับซึ่งอาจจะมาหน่วยก็ได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับเนาะอ่านะครับซึ่งผมก็ทำตามสถิตินะครับถ้าใครยังเชื่อมั่นสูตรผมนะครับก็ จับตัวนี้นะครับมาในหลักสิบนะครับเนาะอ่าถ้าอยู่หลักหน่วยก็จับมาหลักสิบนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในหลักหน่วยนะครับตัวนี้นี่อยู่ในหลักหน่วยตัวนี้หลักสิบตัวนี้หลักหน่วยอ่า เนี่ยถ้าถ้าจะนำไปจับนะครับก็ตัวนี้ผมจับให้อยู่ นะครับซึ่ง ผมจับในชุดชุดล่างเนาะชุดล่างให้อยู่นะครับก็น่าจะได้เห็นได้ดูกันอยู่นะครับที่ผมจับให้ไปเนาะเออนะครับ ก็จะมี นี่เลยครับ ตัวนี้น่าจะกลับหัวหรือเปล่านะครับไม่แน่อาจจะกลับเป็นเก้านะครับอันนี้หรือจะเป็นหกอ่ะนะครับก็รอดูนะครับในงวดหนึ่งกรกฎาคมนี้แหละครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับในสูตรวิ่งล่างนะครับลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะครับเดี๋ยวจะถามว่าเออนะครับหวยออกแล้วค่อยมาลงนะครับก็บางท่านก็ไม่ดูให้มันจบคลิปเนาะเออนะครับไม่ดูรายละเอียดว่าสูตรใหม่สูตรเก่านะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกทุกท่านโชคดีนะครับต่อไปก็จะได้ดูในชุดบนเนาะอ่านะครับดูในชุดล่างแล้วต่อไปก็จะดูในชุดบนวิ่งบนดับบนดับหน่วยบนร้อยเด่นร้อยนะครับสามตัว เดี๋ยวรอดูกันนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับจากช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับก็สู้ๆนะครับผม คิดว่ามันเกิดขึ้นมาได้เดี๋ยวมันก็หายไปได้นะครับไอ้โรคนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ใครที่กำลังท้อกำลังสิ้นหวังกำลังเหนื่อยนี่ครับค้าขายขายนู่นขายนี่ไม่ได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับกับหวยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ